ทะเบียนเกษตรกรของกรมส่งเสริมการเกษตร มีการรับขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกร ในพื้นที่ปลูกพืชและทำการเกษตร ทั้งที่มีเอกสารสิทธิ์และไม่มีเอกสารสิทธิ์ เพื่อต้องการทราบสถานการณ์การเพาะปลูกของเกษตรกร ประมาณการผลผลิตที่จะออกสู่ตลาดในช่วงเวลาต่างๆ ได้อย่างถูกต้อง แล้วทะเบียนเกษตรกรคืออะไร ทะเบียนเกษตรกรคือข้อมูลครัวเรือนผู้ประกอบการเกษตร ที่แสดงถึงสถานภาพและการประกอบอาชีพทางการเกษตรของครัวเรือน ประกอบด้วยข้อมูล 9 ด้าน ได้แก่ ข้อมูลพื้นฐานครัวเรือน สมาชิกในครัวเรือน การถือครองที่ดินเพื่อการเกษตร การประกอบกิจกรรมการเกษตร การเข้าร่วมโครงการภาครัฐ รายได้ หนี้สิน เครื่องจักรกลการเกษตร และแหล่งน้ำค่ะ แล้วใครสามารถขึ้นทะเบียนเกษตรกรได้ สำหรับหลักเกณฑ์และเงื่อนไขการขึ้นทะเบียนหรือปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรนั้น 1. ครัวเรือนเกษตรกรผู้ขอขึ้นทะเบียน จะต้องเป็นผู้ประกอบการเกษตรเป็นอาชีพหลักหรือรองก็ได้ 2. เกษตรกรผู้ขอขึ้นทะเบียนจะต้องบรรลุนิติภาวะและมีสัญชาติไทย กรณีเป็นนิติบุคคลจะต้องมีการมอบหมายผู้แทนมาขึ้นทะเบียน 3. ครัวเรือนเกษตรกร 1 ครัวเรือน จะมีตัวแทนมาขอขึ้นทะเบียนได้เพียง 1 คนเท่านั้น เกษตรกรจะต้องไปที่ไหน สำหรับสถานที่ขึ้นทะเบียนหรือปรับปรุงทะเบียนเกษตรกร หากเป็นเกษตรกรรายเดิม แปลงเดิม สามารถแจ้งปรับปรุงได้ที่สำนักงานเกษตรอำเภอทุกแห่งทั่วประเทศ แต่หากเป็นเกษตรกรรายเดิมแต่เพิ่มแปลงใหม่ หรือเกษตรกรรายใหม่ ให้ยื่นเอกสารที่สำนักงานเกษตรอำเภอที่ตั้งแปลงที่ทำกิจกรรมการเกษตรอยู่ หากมีแปลงที่ทำกิจกรรมการเกษตรหลายพื้นที่ หลายอำเภอ ให้ยื่นที่สำนักงานเกษตรอำเภอที่ตั้งแปลงหลัก โดยยึดอำเภอที่มีจำนวนแปลงมากที่สุดนะคะ เกษตรกรจะต้องเตรียมตัวอย่างไร สำหรับเอกสารประกอบการขึ้นทะเบียนหรือปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรนั้น เกษตรกรรายเดิม แปลงเดิม ให้ใช้บัตรประจำตัวประชาชนตัวจริง แต่สำหรับเกษตรกรรายใหม่ หรือรายเดิมแต่เพิ่มแปลงใหม่ ให้ใช้บัตรประจำตัวประชาชนตัวจริง พร้อมทะเบียนบ้านที่มีรายชื่อบุคคลในครัวเรือนฉบับตัวจริง แนบพร้อมกับหลักฐานแสดงสิทธิการถือครองที่ดิน จะเป็นตัวจริงหรือสำเนาที่มีการรับรองสำเนาจากผู้ครอบครองก็ได้ค่ะ หากครัวเรือนเกษตรกรมอบอำนาจให้บุคคลอื่นมาดำเนินการแทน สามารถทำได้เฉพาะกรณีปรับปรุงข้อมูลทะเบียนเกษตรกรเท่านั้น โดยจะต้องมีหนังสือมอบอำนาจแนบมาเป็นหลักฐานด้วยนะคะ ย้ำกันอีกครั้ง เกษตรกรรายเดิมเมื่อปลูกพืชแล้วไม่น้อยกว่า 15 วัน ให้มาแจ้งปรับปรุงข้อมูลทะเบียนเกษตรกร กับเจ้าหน้าที่ที่สำนักงานเกษตรอำเภอใกล้บ้านท่าน แต่ถ้าเป็นเกษตรกรรายใหม่ ไม่เคยขึ้นทะเบียนมาก่อน ให้ไปแจ้งขึ้นทะเบียนณสำนักงานเกษตรอำเภอที่ตั้งแปลงปลูก รักษาสิทธิ์ของท่าน เพียงแค่นำบัตรประจำตัวประชาชน พร้อมทะเบียนบ้าน และหลักฐานการถือครองที่ดิน ไปขึ้นหรือปรับปรุงทะเบียนเกษตรกร หากรัฐบาลมีมาตรการช่วยเหลือ ท่านจะได้ไม่เสียสิทธิ์
หากมีข้อสงสัย สามารถสอบถามได้ที่สำนักงานเกษตรจังหวัดทุกจังหวัด หรือสำนักงานเกษตรอำเภอทุกแห่งทั่วประเทศค่ะ
อย่าลืมมาขึ้นทะเบียนหรือปรับปรุงทะเบียนเกษตรกร ปี 2560 กันนะคะ